วันนี้ว่าจะพามาคาเฟ่ที่อลังมากๆค่ะ อยู่ในจังหวัดหนองคาย คาเฟ่นี้มีชื่อว่า The Forest Cafe เราต้องซื้อบัตรราคา ห้าสิบ บาท แต่สามารถนำไปลดเครื่องดื่มได้ค่ะ ดูทางเดินเขาสิคะอย่างกับเดินเข้าป่าไปเลย บรรยากาศดูร่มรื่นดีมากเลยค่ะ มาถึงร้านนี้อย่าเพิ่งรีบถ่ายรูปนะคะ ให้มาที่โซนสั่งอาหารกันก่อนค่ะ เพราะว่าคนเยอะมาก ที่นี่มีขายชากาแฟแล้วก็น้ำหลายเมนูมากเลยค่ะ ขนมเค้กร้านนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ ไอติมเขาก็มีค่ะ แต่มันน่ารักมากจนกินไม่ลงเลย เป็นรูปน้องหมาน้องแมว แล้วก็รูปผลไม้ นอกจากขนมและน้ำแล้วที่ร้านยังมีขายอาหารด้วยนะคะ สั่งเสร็จแล้วเราไปหาที่นั่งกันค่ะ คือจะบอกว่าเดินหาที่นั่งกันนานมากค่ะ เพราะว่าที่นั่งที่เนี่ยมีหลายโซนสุดๆ เราเดินออกจากคาเฟ่มาทางด้านข้างค่ะ ขึ้นบันไดเหล็กมาจะเจอโดมกลมๆค่ะ ด้านในก็จะเป็นที่นั่งลักษณะนี้ค่ะ แต่ยังไม่ถูกใจกรุ๊ปเราค่ะ เราขอเดินหาที่นั่งในป่าต่อก่อน สุดท้ายพวกเราก็เปลี่ยนใจค่ะ เดินทะลุโซนร้านคาเฟ่มาทางด้านหลังค่ะ ได้ที่นั่งแล้วค่ะ อยู่ติดริมน้ำบรรยากาศดีมากเลยค่ะ สั่งขนมเรียบร้อยที่นั่งก็ได้แล้ว ไปดูห้องน้ำกันต่อค่ะ ตอนเรามาถึงที่นี่ สิ่งที่ทุกคนบอกเราก็คือ ต้องไปที่ห้องน้ำให้ได้เลยนะ มาถึงหน้าห้องน้ำมีบ่อปลาคราฟด้วยค่ะ และนี่คือด้านในห้องน้ำค่ะ คือแบบยังกับเรามาเข้าถ้ำนะห้องน้ำกว้างมากค่ะ ตกแต่งได้เหมือนถ้ำสุดๆไปเลย เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ออกมากินขนมกันต่อค่ะ ออเดอร์ของเรามาแล้ว กินขนมเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะ เพราะว่าที่นี่ยังมีที่ให้เดินอีกเยอะเลยค่ะ ด้านหลังของที่นี่ใหญ่มากค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะไปหมด เดินมาจนสุดทางจะเจอกับนาบัวค่ะ เป็นบ่อบัวที่ใหญ่มากเลยค่ะ ที่นาบัวแห่งนี้มีดอกบัวหลายสีแล้วก็หลายชนิดมากเลย เห็นแล้วก็รู้สึกว้าวจริงๆค่ะ นอกจากดอกบัวหลากหลายสีสันแล้ว ที่นี่ก็ยังมีใบบัวยักษ์ด้วยค่ะ แต่ใบบัวเขาลงไปยืนไม่ได้นะคะ ถ้าอยากยืนบนใบบัวสวยๆก็มาตรงนี้เลยค่ะ เขาเตรียมใบบัวที่ยืนได้ไว้ให้แล้ว สรุปนะคะ The Forest Cafe เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ สถานที่กว้างมาก ขนมกับน้ำก็อร่อย แถมมุมถ่ายรูปก็เยอะสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่แวะมาเที่ยวหนองคายวาแนะนำเลยค่ะ มาคาเฟ่ถ่ายรูปนั่งพักผ่อนชิลๆกัน แล้วแวะมาเที่ยวกันนะคะ